ประกันสังคมย้ำข่าวดีผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้ลดเงินสมทบต่ออีก หก เดือน พี่น้องอสสอสม รีบฟังด่วนครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ บ้างครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นี่ก็คือ พี่น้องอสสอสม ที่ ทำประกันตนโดยความสมัครใจนะครับสำหรับ อาชีพอิสระนะครับและก็สมัครใจเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ซึ่ง ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ พี่น้อง ปกติแล้วท่านก็ได้รับสิทธิ์อสมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าท่านอยากได้สิทธิ์เพิ่ม ก็เลยสมัคร เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับ ตอนนี้นะครับสำนักงานประกันสังคมนะครับ ลดเงินสมทบผู้ประกันตน ให้เหลือร้อยละหกสิบนะครับต่ออีกหกเดือน นะครับต่ออีกหกเดือน โดยรายละเอียดนั้น เรามาฟังกันเลยนะครับ สำหรับ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับ ปกติแล้วอัตราเงินสมทบเจ็ดสิบบาทต่อเดือน นะครับ อัตราเงินสมทบใหม่ระยะเวลาหกเดือนก็คือสี่สิบสองบาท ทางเลือกที่สองนะครับ สำหรับท่านที่ส่งเงินสมทบหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน อัตราเงินสมทบใหม่เพียงหกสิบบาทต่อเดือน และทางเลือกที่สามนะครับปกติท่านส่งเงินสมทบสามร้อยบาทต่อเดือน อัตราเงินสมทบใหม่ อีกหกเดือนนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อเดือนนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนนี้นะครับกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ เหลือร้อยละหกสิบเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับเป็นของขวัญปีใหม่จากสำนักงาน ประกันสังคมนะครับกระทรวงแรงงานนะครับก็เลย เอามาฝากพี่น้องอสสอสมนะครับเพราะว่า พี่น้องอสสอสมหลายท่านนะครับก็ สมัครใจ นะครับเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับจะได้สิทธิ์และสวัสดิการเพิ่มนั่นเองนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากแชร์ต่อนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ท่านสามารถติดตามนะครับ ที่ YouTube กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และ แฟนเพจ Facebook นะครับ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเช่นเดียวกันนะครับที่มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายท่านลองเข้าไปดูนะครับเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับสำหรับวันนี้มีเรื่องมาคุยให้พี่น้องอสสอสมฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ